กี้คุณเป็นอะไรไหม นี่คุณ ทางก็ตั้งกว้าง มาหยุดยืนขวางทางคนอื่นทำไม
ก็สายรองเท้าฉันหลุดทำไมถนนเนี่ยเป็นของคุณหรือไงถนนมันเป็นของสาธารณะฉันจะหยุดยืนตรงไหนก็ได้
ที่รักคะ เราอย่ามัวเสียเวลากับเรื่องไร้สาระแบบนี้ดีกว่านะคะ เรารีบเข้าไปในงานแต่งของเราดีกว่าค่ะ
ได้จ้ะที่รัก วันนี้เป็นวันมงคลของพวกเรา ถ้าไปช้าเดี๋ยวเสียฤกษ์
ไปกันเถอะค่ะ
จ้ะ
อะไรวะบทจะด่าก็ด่าบทจะไปก็ไปง่ายๆซะอย่างนั้น เอ้าแล้วนี่แตงโมฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย นี่หยุดนะแกขโมยแตงโมของฉันไป
ที่รักคะ ปล่อยให้มันหาแตงโมไปเถอะค่ะ เราไปกันเถอะ
แต่มันว่าเราเป็นขโมยนะที่รัก
แต่เราไม่ได้ขโมยนี่คะ เราไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ ไปค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะมาร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวคู่นี้นะคะ ซึ่งคบกันมานานถึง 7 ปีเลยนะคะ ก่อนที่จะตกลงเข้าสู่พิธีวิวาห์กันในวันนี้ค่ะ
อีกเดี๋ยวเจ้าตัวเล็กก็จะออกมาวิ่งเล่นกันแล้วนะครับ กี้รู้ไหมว่าไอรอเวลานี้มานานแค่ไหน
ไอคะ คุณจะแต่งงานกับกี้ไม่ได้นะคะ เขาโกหกคุณค่ะ
เดี๋ยวกี้ นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ คุณช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ว่าทำไมคุณต้องโกหกผมว่าท้องด้วย
ได้ ฉันบอกคุณก็ได้ ก็เพราะว่าสมบัติของคุณไง ฉันกลัวว่านางบีกับลูกในท้องของมันเนี่ย จะมาชิงฮุบสมบัติของคุณตัดหน้าฉัน ฉันยอมให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอก ทั้งหมดเนี่ยมันคือความผิดของคุณ
บิว ทำไมกี้ถึงพูดแบบนั้น แล้ว ลูกในท้องของบิวเกี่ยวอะไรด้วยอะ
ไอ้คะ คุณเมาจนจำเรื่องคืนนั้นไม่ได้เลยเหรอคะ
จะรีบกลับไปทำไม นี่เพิ่งจะตี 1เอง มาอยู่ฉลองที่พี่ได้รับมรดกต่อจนถึงเช้าไม่ดีกว่าเหรอ
โอ๊ย ฉันว่าพี่ไอซ์เมามากแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ ไม่ต้องกินแล้ว กลับเถอะค่ะ
อืม ไม่เมา ที่นี่ไม่มีใครเมา ไม่มีใครเมา นี่
โอ๊ย ที่รักคะ คุณมารับฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันอยู่ในผับหน้าเคาน์เตอร์ที่เดิมอะค่ะ มาเร็วๆนะคะ ฉันรออยู่ค่ะ
ไอ้ ไอ้คะ ไอ้ ค่อยๆนะคะ โอ๊ย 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 ตัวหนักกว่าที่คิดแฮะ
หมดแก้ว เอาหมดแก้ว
โอ๊ย โอ๊ย อุ๊ย เลอะหมดเลยอะ เหม็นด้วย แบบนี้ต้องไปอาบน้ำแล้วอะอุ๊ย เฮ้ย
คุณจะไปไหน เป็นของผมนะ ที่รักของผม
นี่ฉันจะทำยังไงดีอะ ไอเขามีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนของเราสองคน มันคงเป็นไปไม่ได้อะ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
นี่เราเมาจนทำอะไรผิดพลาดขนาดนั้นเลยวะเนี่ย บิล ผมต้องขอโทษคุณนะ และผมก็ขอบคุณคุณมากๆนะ ที่คุณดูแลผมเป็นอย่างดี จากนี้ไป ผมจะรับผิดชอบคุณเอง แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
ตกลงค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ